สวัสดีค่ะ โอ๊ย หน้ามืด <laughs> วันนี้นะคะเราจะไป Night Safari กันที่ Singapore ค่ะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ ไม่มีอะไรทำก็เลยจะพาไปเที่ยว Night Safari กันดูนะคะ เคยไปนานมากๆ ตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เรากำลัง on the way to the Night Safari ค่ะ เราไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Night Safari แล้วนะคะ คนเยอะมาก มากมากมากตอนนี้ดูจากคนที่ต่อคิวข้างหลังนะ เยอะมากๆเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเอ่อเขาเรียกว่า tram นะคะ เพื่อที่จะไปดูสัตว์เนาะตอนกลางคืนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กันที่บน tram แล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปดูสัตว์ตอนกลางคืนกันใน ก็คงเหมือนสวนสัตว์เชียงใหม่ไหมอะแต่มันมืดเกินไปมองไม่เห็นหน้าเราแล้ว บายทุกคน ตอนนี้นั่งรถเสร็จแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เนาะมันก็คล้ายๆแบบเชียงใหม่ Night Safari อะค่ะ ถ้าใครเคยไปนะ เขาก็จะขับรถไปแล้วก็บรรยายเกี่ยวกับสัตว์ว่าแบบเออสัตว์ตัวนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนกลางคืนเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันมืดๆไปหน่อยก็ไม่ค่อยเห็นสัตว์อะไรมากมาย แต่ว่ามันก็เป็น experience ใหม่ๆเนาะที่เราสามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ เดี๋ยวยังไงมีตัวอย่างวิดีโอมาให้ดูแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไง แต่มันอาจจะมืดๆนิดนึงนะ
If the pride has already eaten, they may be lounging or sleeping. Lions sleep up to twenty hours a day.
Asian lions used to live all over India and the Middle East, but their natural habitat is disappearing. The few that remain in the wild today can be found in the wildlife preserve in the Gir Forest of a lion. When it's time to find more grass to eat, each buffalo faces in the direction it wants to go. Whichever way the majority chooses, the rest of the herd will follow.
A train.
มีสามตัว
On either side of the road. These large and peaceful deer can make a surprisingly loud noise when they sense danger.
I've seen wild sambar deer in India, Sri Lanka, Nepal, and China. They once inhabited
ตอนนี้ก็มาพักกินอาหารกันสักพักนะคะ แต่ว่าลืมถ่ายรูปอาหาร ช่างเป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> ลืมถ่ายรูปอาหารจริงๆ ก็เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวกุนกุนอีกแล้ว <laughs> พูดไม่ชัด กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวไก่หม่าล่านะ ถ้าใครที่ชอบกินหม่าล่านะ ลองมาสั่งกินดูเผ็ดมากๆ เผ็ดแบบจริงๆ จังๆ มากๆเลยค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อร่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้ามีพริกผงบ้านเราก็คงจะอร่อยกว่านี้ พอหลังจากลงจากลน <laughs> ลงจากรถมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเรายังเห็นสัตว์ไม่มากพอยังอยากดูอีก เพราะรถมันขับเร็วเกินไป หรือคนเยอะมองไม่เห็นมีคนบังอะไรอย่างงี้ เราก็สามารถเดินไปดูสัตว์ต่อได้นะคะ เขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าแบบ trekking trails ให้เรานะ ก็จะแบบมี wallaby trails fishes trails อะไรแบบ fisher fishing trails อะไรแบบเนี้ยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีโชว์ด้วยนะคะ เขาเรียกว่า Creatures of the Night Show แต่ว่าวันนี้รอบสามทุ่มครึ่งหมดแล้ว คนเต็มแล้วก็ด้วยในช่วงโควิดอะไรด้วยนะคะ ก็เขาก็จำกัดคนนะนะคะ มันก็เลยเต็มเราก็เลยอดดู นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเดินดูสัตว์กันดีกว่าเนาะ
วิดีโอ
ไปละไปละไปละ
Go behind.
Look like Choo Choo Train but the small one. บทสรุปของวันนี้นะคะ เหนื่อยมากมากมากๆเลย เดินไปดูสัตว์มาก็ถามว่ามีสัตว์เยอะไหม เยอะนะคะ แต่ว่ามันมืดมากเลยอะมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็พยายามถ่ายมาแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้ลงให้ดูแล้วกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ถามว่าก็เป็น experience ที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่ได้มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ถ้าใครมีเวลาว่างก็สามารถมาได้นะคะ Night Safari Singapore ค่ะ เอ่อ แต่เวลามาก็อย่าใส่รองเท้าส้นสูง <laughs> ใส่รองเท้าผ้าใบที่ค่อนข้างทะมัดทะแมงนิดนึง เสื้อผ้าที่ค่อนข้างทะมัดทะแมงนะคะ เพราะว่า เอ่อ ก็เดินเยอะขึ้นลงเนิน ขึ้นลงเขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ วันนี้เราแบบเราอยากสวยไง ใส่รองเท้าส้นสูงมา แล้วสุดท้ายรองเท้าส้นสูงก็เลยกลับไปอยู่กับแม่แทน เพราะว่าใส่ไม่ไหวเจ็บเท้า ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย